สิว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 เพื่อทุกคนแม้กระทั่งแบบรุ่นพี่หรือใครก็แล้วแต่ต้องเดินมาทักพี่คะจากวันนั้นสู่วันนี้พี่ทำได้ยังไงคอนซีลเลอร์มันคือปลายเหตุแล้วที่เราไม่อยากให้ใครเห็นสิวบนหน้าเราอะไรเงี้ยแต่ว่าต้นตอของการที่แบบช่วยเหลือจริงๆคือน้องคนนี้ค่ะทุกคนฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจิงก็อยากจะมาทำคลิปที่แบบเป็นปัญหาโลกแตกของทุกคนแล้วก็จิงเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะแบบเผชิญปัญหานี้เหมือนจริงเหมือนกันนะคะก็คือเรื่องปัญหาของสิวทุกคนต้องเคยผ่านวัยรุ่นน่ะคือช่วงที่แบบทุกคนต้องเป็นสิวกันมาใช่ไหมแล้วคือจริงก็เป็นคนหนึ่งที่เคยประสบปัญหานั้นเหมือนกันทุกคนซึ่งวันนี้คือจริงจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบโคจรของจริงอะที่แบบเกิดสิวตอนนั้นอะมันเป็นยังไงคือต้องเท้าความแล้วก็ย้อนก่อนเลยว่าตอนที่จริงอ่ะเคยทำห้าสิบแฟกไว้นะคะก็เคย mention ถึงเรื่องที่ว่าจริงเคยเป็นคนที่ผิวติดสารสเตียรอยด์มาก่อนหลังจากนั้นก็แบบมีคนทัก ดี เอ็ม จริงมาเยอะมากถามมาเรื่อยๆว่าจริงอ่ะดูแลผิวหน้ายังไงพี่คะจากวันนั้นสู่วันนี้พี่ทำได้ยังไงเห็นหน้าจริงตอนนั้นอ่ะบอกเลยนะว่าไม่สามารถที่จะเชื่อว่าจริงจะมีผิวหน้ากลับมาเป็นปกติแบบนี้ได้อะจริงจะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรคือสาเหตุวันนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะมานั่งเล่าให้ฟังว่าคือจริงใช้อะไรทำไมถึงหายนะทุกคนช่วงนั้นอะก็จะเป็นช่วงดังของพวก Socialcam Instagram ยุคแรกๆเลยที่เขาแบบว่าชอบขายครีมในอินเทอร์เน็ตกันทุกคนซึ่งตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าเออเราเป็นเด็กมากทุกคนตอนนั้นจริงประมาณน่าจะมหนึ่งมสองก็คือเป็น feel แบบอยากขาวไงอยากหน้าใสไงอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าเออเราก็เชื่อคำที่เขาโฆษณาในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วเราก็เลยซื้อครีมที่เขาขายในเน็ตเนี่ยมาใช้ที่บ้านซึ่งตอนนั้นนะเราก็รู้สึกว่าเออเขาดูแบบมีความการันตรงการันตีอะไรใดๆนะว่าแบบใช้แล้วสิวหายจริงคือด้วยความที่จริงอะเป็นคนผิวหน้ามันอยู่แล้วนะคะก็เลยแบบว่าอะไรนิดอะไรหน่อยแล้วก็แบบแพ้ง่ายแล้วก็เริ่มเป็นสิวอุดตันแล้วแล้วก็เริ่มเป็นสิวอะไรประมาณนี้เล่าต่อว่าตอนนั้นอะจริงก็ได้ไปซื้อครีมในอินเทอร์เน็ตแบรนด์หนึ่งมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจริงก็เอามาใช้สักพักโหผิวจริงคือดีมากทุกคนแบบผิวเนียนผิวใสผิวขาวผิวผ่องพูดเลยว่าคือตุดเด็กเพื่อทุกคนแม้กระทั่งแบบรุ่นพี่หรือใครก็แล้วแต่ต้องเดินมาทักเลยว่าแบบเฮ้ยจริงดูแลผิวยังไงผิวดีมากผิวแบบขาวอมชมพูจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยครีมตัวนี้มันใช้ดีจริงๆแล้วเราก็แบบบอกต่อเพื่อนนะตอนนั้นนะว่าแบบเออใช้ดีมากใช้มาเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่หยุดใช้เพราะเรารู้สึกว่ามันดีไงเราจะหยุดใช้ทำไมทุกคน get ปะจนกระทั่งมันมีเหตุการณ์ที่ว่าจริงเริ่มใช้แล้วก็มีช่วงหนึ่งอ่ะคือจริงหยุดใช้ไปเพราะว่าเหมือนจริงไปต่างจังหวัดนะคะแล้วก็แบบไม่ได้พกครีมไปไม่ได้ใช้แบบอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็เลิกใช้ไปแค่แป๊บเดียวเสร็จแล้วหน้าเห่อเป็นสิวเห่อแบบจุกๆเลยทุกคนเสร็จแล้วอะจริงก็เลยแบบโอเคเป็นสิวจริงก็เริ่มไปรักษาที่แบบคลินิกรักษาผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือคุณหมอก็เลยบอกจริงเลยว่าให้เลิกใช้ครีมตัวนี้ในอินเทอร์เน็ตไปให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้จริงอะผิวติดสารสเตียรอยด์คุณหมอแจ้งชัดเจนเลยตอนนั้นว่าตอนนี้ผิวจริงนะคะกำลังติดสารสเตียรอยด์เข้าให้แล้วแล้วก็ครีมตัวนี้ที่จริงใช้เนี่ยมีสารประหลอดค่ะทุกคนพักผิวหน้าทุกอย่างหลังจากนั้นพอเป็นช่วงพักผิวหน้าคือสิวคือเห่อคือฉ่ำแบบโบ๊ะบะเบะบุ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 เลยซึ่งตอนนั้นพูดตรงว่าก็ต้องรักษาแบบผิวกับคุณหมอที่เป็นคุณหมอจริงๆเลยนะคะผิวจริงอ่ะก็ไม่แข็งแรงอีกเลยค่ะทุกคนนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคือทุกคนอาจจะรู้กันว่าคนที่เคยเป็นผิวติดสารสเตียรอยด์เนี่ยมันจะทำให้ผิวอ่อนแอ แล้วก็แพ้ง่ายผิวบางนะคะ ยิ่งโดนประหลอดด้วยเนี่ยคือจะผิวบางมากทุกคน ใช้อะไรก็คือแพ้ง่ายไปหมดเห่อแดง แม้กระทั่งแบบปัจจุบันเนี้ยที่แบบว่าแค่ออกไปเจอมลภาวะข้างนอก แค่นอนน้อย ฝุ่นมาเกาะหน้า เพราะว่าจริงเป็นคนหน้ามันใช่ไหมทุกคน แล้วเวลามีแบบว่าฝุ่นมาเกาะหน้าอย่างเงี้ย แล้วด้วยเป็นความผิวแพ้ง่ายผิวบางอีกอะก็เป็นสิวขึ้นง่ายแล้ว หรือบางทีก็เป็นผดแล้วอะไรเงี้ยทุกคน เรื่องสิวมันเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนไม่ต้องคิดมากนะ เพราะมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติ จริงๆแล้วแม้กระทั่งเป็นคนที่ไม่ได้เป็นผิวติดสารสเตียรอยด์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นสิวได้เหมือนกันนะคะ รอบเดือนมาอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นสิวแล้วเม็ดสองเม็ดถูกไหมทุกคน ทำงานเครียดนอนน้อย หรือว่าแบบพักผ่อนไม่เพียงพอ กินน้ำน้อย หรือว่ากินอาหารแบบของมันเยอะอย่างเงี้ย ว่าออกไปเจอมลภาวะสิ่งสกปรกมันก็เป็นสิวได้เหมือนกันทุกคน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ผิวจริงอ่ะก็ดีขึ้น แต่มันก็เป็นดีขึ้นที่อ่อนแอทุกคน ไปเจอมลภาวะสาเหตุเครียดนอนน้อยอะไรก็แล้วแต่ เสร็จปุ๊บเราก็จะเป็นสิวอุดตัน สิวอุดตันเสร็จปุ๊บไปโดนอะไรกระตุ้นเป็นสิวอักเสบ หลังจากนั้นก็เป็นแผลเป็น แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวงจรอย่างเงี้ยไปเรื่อยทุกคนจนแบบผิวจริงก็จะแบบไม่เรียบเนียน มีรอยสิว จากที่เคยเป็นสิวมาทั้งหมดนะ นอกจากการทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดแล้วอะต่อมาคือการที่แบบเราต้องเคลียร์สิวอุดตันทุกคน จริงก็เลยแบบไป search ใน Google เลยทุกคนแบบ search เลยว่าวิธีรักษาสิวอุดตัน คือจริงอะ search ไปเน็ตนี้เลยเพราะจริงอะต้องการที่จะออกจากวงจรนี้ถูกปะซึ่งตอนที่จริงอะไป search ใน Google นะคะว่าแบบจริงอยากได้เซรั่มรักษาสิวอุดตัน เพื่อที่แบบว่าจะมาใช้เป็นสกินแคร์ในการตอบโจทย์ใช่ไหม ซึ่งมันก็คือขึ้นเลย เป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นมาเลย top search ตัวแรกเลยทุกคน ก็คือเป็นตัว Effaclar Serum ของ La Roche-Posay ทุกคน คือตัวเนี้ยคนอะรีวิวเยอะมาก แล้วก็เป็น top recommend เลยว่าแบบทุกคนตัวนี้มันดีมากจริงด้วยการรักษาสิวอุดตัน แล้วจริงรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากคือต้นตอปัญหาสิวมันคือสิวอุดตันอะทุกคน เพราะว่าเราควบคุมสาเหตุไม่ได้แต่เราควบคุมการเกิดสิวอุดตันได้ถูกปะจริงอะดูรีวิวของ La Roche-Posay ใช่ไหมทุกคน คือจริงอะก็นึกได้ว่าตอนนั้นอะตอนที่ไปรักษาผิวติดสารสเตียรอยด์คุณหมอที่จริงไปรักษาผิวหน้า เขาจะอนุญาตให้จริงอะใช้แค่ของ La Roche-Posay เท่านั้น เพราะเขาบอกว่ามันอ่อนโยนต่อผิวหน้าจริงๆทุกคน คือช่วงนี้ถ้าใครกำลัง healing หน้าหรือว่ากำลังรักษาหน้าอย่างจริงจังอะใช้ของ La Roche-Posay คือปลอดภัยแน่นอนนะคะทุกคน เพราะว่าคุณหมอแล้วก็เวชสำอางทุกคนอะคือแนะนำเลยว่าอันนี้คือดีจริงๆ แล้วคือทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าแบรนด์ La Roche-Posay คือเป็นแบรนด์เวชสำอางของประเทศฝรั่งเศส ด้วยความที่อย่างแรกเลยคุณหมอจริงก็เคยแนะนำว่าแบรนด์ La Roche-Posay คือโอเคใช้ได้ สองคือเป็นแบรนด์ที่แบบรู้จักกันทั่วโลก คือถ้ามันไม่ดีจริงป่านนี้คือเขาไม่อยู่มานานขนาดนี้ทุกคน get ไหมจริงก็เลยโอเคไหนๆจะยอมเสียเงินซื้อเซรั่มแล้วก็คืออ่ะงั้นจัดตัวนี้มาเลย ซึ่งก็นี่จ้ะมาอยู่ตรงหน้าจริงแล้วทุกคนอยู่นี่เลยนี่นะคะน้อง La Roche-Posay นะคะ เป็นกระปุกสีฟ้าตรงนี้เลยนี่ ไม่ได้เป็นขวดแรกนะคะ ที่จริงเคยใช้จะบอกว่าก่อนหน้านี้จริงอะเคยใช้มาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือกลับมาใช้น้องเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ผิวอะเริ่มมีสิวอุดตันเกิดขึ้นนะคะ จากสาเหตุต่างๆ จริงรู้สึกว่าช่วงนี้อากาศมันแบบเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีแบบมลภาวะอะไรเงี้ยบ่อยๆ ซึ่งเหมือนตอนนั้นทุกคนจริงจะเคยอ่านนะว่าเขาจะมีสามโมเลกุลหลักๆ ที่ใส่มาในนี้ที่เขาได้รับแรงบันดาลใจนะคะ จากทางการแพทย์ว่า เออ มันช่วยรักษาสิวได้จริงๆนะคะ อย่างตัวแรกเลยเนี่ยคือตัว แอล เอช เอ นะคะ ทุกคน ตัวนี้จะช่วยสลายสิวตันบนชั้นผิวนะผลัดเซลล์ผิวทำให้สีผิวเนี่ยสม่ำเสมอ ต่อไปนะคะก็คือตัว Salicylic Acid นะคะ ซึ่งตัวนี้จะบอกเลยว่าถ้าใครอ่ะศึกษาเรื่องสกินแคร์ที่รักษาสิวจะรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้จะช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย สลายสิวตันที่ต้นตอด้วย ต่อไปนะคะคือ glycolic acid ค่ะ โมเลกุลขนาดเล็ก ตัวนี้ก็เป็นตัวดังอยู่แล้วนะคะ ที่จะช่วยลดความรุนแรงนะคะของสิวอักเสบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ อีกทั้งตัวนี้เนี่ยก็มีวิตามิน บี สาม ด้วยนะคะ ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ให้ผิวเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่ระคายเคืองง่ายค่ะ แล้วจากที่จริงอ่านตอนนั้นนะ คือจำได้เลยว่ามีผลทดสอบจากทางคลินิกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิวอุดตันหายภายใน ยี่สิบแปด วันทุกคน จริงก็แบบเฮ้ยคำเคลมมันแบบแรงไปปะ เราก็เลยลองซื้อมาเพราะว่าถ้ามันจะแบบว่าเป็น La Roche-Posay แล้วเคลมแรงขนาดนี้เราก็ต้องลองซื้อมาแล้วทุกคนจำได้เลยว่าซื้อมาใช้แค่หนึ่งอาทิตย์อะคือสิวอุดตันจริงอะลดลงแล้วแบบบางเม็ดอะคือหลุดไปเลย คือเหมือนล้างหน้าแล้วคือน้องแบบแห้งหลุดไปเลยเว้ย อันนี้เป็นเรื่องที่แบบจริงแบบหึ Amazing มากๆ สิวอุดตัน สิวเม็ดเล็กๆ อันเนี้ยก็ลดลงด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตรงที่เป็นสิวอักเสบอะหายดีขึ้น รอยสิวก็ดีขึ้น ซึ่งจริงๆอะทุกคนจะรู้แล้วว่าถ้าแบบสิวอุดตันมันลดลงอะโอกาสของการเป็นสิวอักเสบอะมันก็จะลดลงด้วยตามมาใช่ไหม ซึ่งตอนนั้นอะจริงอะ happy มากกับแบบ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ใช้ตอนนั้น เพราะรู้สึกว่านอกจากแบบสิวอักเสบมันก็จะดีขึ้นด้วยแล้วเนี่ย คือสิวอุดตันมันลดลงแล้วจริงก็รู้สึกว่าแบบช่วงนั้นอะจริงแบบหน้าใสแบบเพื่อนที่เจออย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยเจอสิวอักเสบไม่ได้ของจริงทุกคนจะแบบเออหน้าใสขึ้นไปทำอะไรมาจริงรู้สึกว่าแบบน้องขวดฟ้าคือ work มากๆพอใช้มาเกือบเดือนก็เลยรู้สึกว่าเออเชื่อแล้วว่าทำไมน้องถึงเป็น top search แล้วก็เป็น top recommend นะคะในตอนนั้นที่คนอื่นเขาว่าดีอ่ะคือดีจริงๆเรื่องแบบเซรั่มรักษาสิวอุดตันตัวเนี้ยคือต้องยกให้น้องคนนี้เลยจริงๆคือเนื้อน้องเขาจะซึมไวมากเพราะเป็นเนื้อเซรั่มไม่เหนอะหนะเลยทุกคนสาวหน้ามันแบบจริงอ่ะคือใช้ได้เลยเนื้อน้องเขาจะแบบเหมือนแทบจะน้ำหมดแล้วทุกคนมันเป็นความเซรั่มที่แบบดูการไหล ดูแล้วเขาซึมไวแบบมาก คือน้องเขาบางเบามาก คือใครที่เป็นคนผิวหน้ามันอย่างเงี้ย หรือผิวหน้าแบบประเภทไหนก็คือใช้ได้หมดเลยนะคะทุกคน น้องเขาไม่ก่อให้เกิดการอุดตันแน่นอน เพราะว่าเนื้อน้องคือบางขนาดเนี้ย แทบจะเป็นน้ำซึมลงไปเลยนะคะทุกคน ในชีวิตประจำวันนะคะ จริงก็คือเนี่ยประมาณหยดสองหยดสามหยดนะคะ ก็คือแค่นี้ก็ทั่วใบหน้าแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยแค่นี้บางเบาสบายมากเหมือนเป็นน้ำใช้ขั้นตอนแรกได้เลยนะคะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เนื้อบางเบามากหน้าไม่มันเพิ่มด้วย จริงทาทุกคืนก่อนนอนทุกคน อันนี้คือสบายผิวมากๆ แล้วก็ใช้เป็นขั้นตอนแรกก่อนนอนด้วยนะคะทุกคน รู้สึกว่าสิวอุดตันจริงอ่ะคือลดลงจริงๆทุกคนให้ดูหน้าตอนนี้ ให้ดูหน้าปัจจุบันตอนนี้ที่ใช้น้องมาแล้วนะคะ แค่กลับมาใช้แบบประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เองอะทุกคนเนี่ยคือจะให้ดูผิวหน้า close up เลย เพราะว่าจริงรู้สึกว่ามันเหมือนแบบจริงลดการเกิดสิวอักเสบไปด้วย เพราะว่าการที่มันลดสิวอุดตันอะมันคือการลดสิวอักเสบไปด้วยทุกคน get ปะแล้วก็แบบตอนนี้คือผิวคือเนียนมากเหมือนกัน คือทุกคนจะรู้ว่าเวลาเป็นสิวอักเสบอะนอกจากว่าน้องจะบวมนานแล้วอะน้องก็คือทิ้งรอยช้ำบนหน้าไม่ไหวนะแล้วก็ต้องมานั่งรักษารอยอีก ต้องมานั่งทายารักษารอยสิว ต้องมานั่งเลเซอร์มาร์กหน้า จริงก็คือจบวงจรสิวของจริง ทุกอย่างด้วยน้องเซรั่มลดสิวอุดตันนะคะ อย่าง La Roche-Posay ไปเลยตัวเนี้ยคือ work มากๆ อันเนี้ยคือรับประกันการันตีว่าปัญหาผิวของแกมันจะลดลงทันที เป็นสิวอักเสบหรือสิวอุดตันบางทีอะ makeup ก็กลบไม่มิดนะจ๊ะ คือมันก็มีเงาของสิวอุดตันอยู่ดี คอนซีลเลอร์มันคือปลายเหตุแล้วที่เราไม่อยากให้ใครเห็นสิวบนหน้าเราอะไรเงี้ย แต่ว่าต้นตอของการที่แบบช่วยเหลือจริงๆ คือน้องคนนี้ค่ะทุกคน แล้วจะบอกว่าน้องคนนี้คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่แบบทุกคนที่ประสบปัญหาเรื่องสิวนะคะ บอกเลยว่าน้องคนนี้คือตัดวงจรได้แน่นอน คือลดปัญหาสิวอุดตันได้อย่างจริงๆ น้องนะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ให้เยอะอยู่นะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ช่องทางการจำหน่ายของเขานะคะ มีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยนะคะ ก็ไปหาดูได้เลยนะคะ หรือว่าบางทีไปดูในเคาน์เตอร์นะคะ ของพวกแบบเวชสำอางหรือร้านขายยาบางบางร้านก็มีเลยนะตัวเนี้ย แต่อย่างของจริงส่วนตัวจริงก็ไป F ออนไลน์มานะคะ เขาก็จะมี Official Store นะคะ ในพวก Shopee Lazada หรือว่าพวก e แพลตฟอร์ม e-commerce ต่างๆเลย ทุกคนก็ไปเช็คด้วยนะ ระวังของปลอมนะทุกคน สุดท้ายนะคะ จริงก็อยากจะพูดถึงเรื่องสิวละกันว่าจริงๆสิวอะไม่ใช่โรค มันเป็นอะไรที่เป็นแล้วก็รักษาให้หายได้ สำหรับใครที่มีเพื่อนแบบเป็นสิวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองแนะนำตัวนี้ให้เขาดูก็ได้ อันนี้คือตอบคำถามเลยละกันนะว่าแบบเออใช้อะไรหน้าใสจัง คือคนถามเยอะมาก เป็นกำลังใจให้คนเป็นสิวทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็พิมพ์มาเพิ่มละกัน เดี๋ยวจริงจะมาแชร์ต่อให้นะคะ เรื่องสกินแคร์ เรื่องของแบบผลิตภัณฑ์เรื่องดูแลสิวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้จริงก็ไปก่อนนะคะทุกคน เชื่อฉัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย